เออ ไปทุกคน โอ้โห ได้มาหกสิบสี่ว่ะ เอา scatter มายังไงเนี่ยทุกคน
คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ ยังไงฝากช่อง MilkTea ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะคะ MilkTea
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับช่อง MilkTea นะคะทุกคน วันนี้ MilkTea นะคะก็ยังอยู่ในค่าย พี จี เหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไปเล่นกันที่โชคลาภแห่งคเณศนะคะ เพราะว่าดูเปอร์เซ็นต์การแตกมาแล้วช่วงนี้กำลังไหลดีนะทุกคน ก็เลยไปเล่นเกมนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราเติมเครดิต หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้เราเติมเครดิตแค่ หนึ่งพัน นะทุกคน ไม่อยากเติมเยอะไปมากกว่านี้นะคะ เติมแค่ หนึ่งพัน นะคะ แต่ว่าเล่นเบส สี่สิบ บาทนะคะทุกคน เออ ไป ห้าสิบ หมุนนะคะ เริ่มแรก ห้าสิบ หมุน แต่ตอนนี้หมุนไปแล้ว หก หมุนนะ เจ็ด หมุนนี้แล้วทุกคน โอ้โห หมุนไปรัวๆขนาดนี้ทุกคน scatter เข้ามายังไงก็ไม่รู้นะ เออ งงไปหมดนะทุกคน อยู่ๆก็เข้ามานะคะ เข้ามาแบบงงๆ แต่ว่าแตกหรือเปล่า ไหลหรือเปล่า มารอชมนะคะ เออ คูณ สิบสอง เข้าไปแล้วนั่น เอ้ย ไปต่อสิคะ ไปต่อนะทุกคน โอ้โห รับรางวัลก้อนโตกันไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็หมุนไปค่ะ ยังเหลืออีกหกหมุนฟรีนะคะทุกคน ยังเหลืออีกหกหมุนฟรีนะ ไปค่ะ ไปจะสาว ทุกคน เอ้ย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง MilkTea ด้วยนะทุกคนนะ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ อยากเล่นตามนะคะ ไปที่ MilkTea ปักหมุดไว้นะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน เออ ขอไหลๆนะคะ วันนี้ทุน หนึ่งพัน นะคะ ขอไหลๆเลยเด้อ หนึ่งพัน แต่ก็ขอไหลหน่อยนะทุกคน ขอไหลแบบนี้อย่าว่ากันเด้อ ไอเราก็อยากบวกซะด้วยสิ เราก็อยากมีตังค์อะเนาะ เออ หมุนแปดรอบได้ สามพันสองร้อย บวกนะคะทุกคน ไปค่ะ รับรางวัลแล้วไปต่อนะคะ รับรางวัลแล้วไปต่อนะทุกคน เออ ไปค่ะ ยังเบส สี่สิบ บาทอยู่นะคะ เรายังเบส สี่สิบ บาทอยู่นะทุกคน ยังไม่เปลี่ยนเบสนะคะ เล่นไปเรื่อยๆเด้อ ขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อยากได้รางวัลที่มันมากกว่านี้ทุกคน แต่จะดูนะคะว่ามันจะเข้าฟรี scatter อีกหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะวันนี้ ไม่รู้ว่าดวงเราจะดีขนาดได้ฟรี scatter อีกสองรอบหรือเปล่านะทุกคน ก็รอดูไปพร้อมๆกันอย่างนี้แหละนะ เออ ไปทุกคน โอ้โห ได้มาหกสิบสี่บาท เอา scatter มายังไงเนี่ยทุกคน พูดปุ๊บ scatter เข้ามาอีกแปดหมุนนะคะ โอ้โห สุดไปเลยค่ะสาว สุดๆไปเลยนะคะทุกคน อ้าว สองหมุนแล้วนะคะ ยังไม่ไหลเลยทุกคน หมุนที่สามมา โกไม่โดนนะ หมุนที่สี่ยังไงต่อทุกคน โอ้โห ยังนิ่งนะ หมุนที่ห้าก็ยังเงียบอยู่หรือเปล่า โอ้โห เงียบอีกจริงนะ เออ มาเข้าหมุนที่หกทุกคน หกบาทนะคะ ไปหมุนที่เจ็ดกันแล้ว เอ้ย หมุนที่เจ็ดก็ยังดีหน่อยทุกคน ไหลหรือเปล่าไม่ไหลนะ มาหมุนที่แปดขอเต็มเต็มเลย เต็มเต็มก่อนจบการแสดงสิทุกคน เออ ต้องอย่างนี้ทุกคน ไหลอีกหรือเปล่าทุกคน ไหลอีกไหม ไหลอีกปะ โอ้โห ไม่ไหลนะคะ แปดหมุนนะคะ หมุนที่สองไม่แตกดีเลยทุกคน ได้แค่สามพันกว่าบาทนะ เออ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ รอบแรกหมุนมันแตกดีแล้วทุกคน รอบสองไม่เป็นไรนะ เออ ยังไงวันนี้มิวขอตัวไปถอนยอดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ไปแล้วนะ